ฮะ
คุณนายดาวค่ะเมื่อวานนี้หลังจากที่เดินออกจากห้องส่งช่องสามไปตำรวจรวบเลยนี่ค่ะจังหวะนี้เดินออกไปปุ๊บตำรวจสน.ทองหล่อเอาหมายจับศาลแขวงนครศรีธรรมราชข้อหาฉ้อโกงประชาชนมาควบคุมตัวหลังจากนั้นไปนะคะไปที่สน.ทองหล่อแล้วตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชท้องที่เกิดเหตุก็ไปรับตัวคุณนายดาวหรือคุณอาญาภาอิสริยาฐากูลเดินทางไปที่นครศรีธรรมราชไปถึงตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมานะคะพอถึงปุ๊บเข้าห้องขังปั๊บ แต่คุณนายดาวนะคะแหมสมที่เรียกคุณนายนะพี่ไก่
ทำไมฮะ
พอไปถึงใช่ไหมคะเข้าห้องขังปั๊บอ้าวมีผู้ต้องขังที่อยู่ร่วมกันประมาณสิบคน
อืม
คุณนายดาวควักเงินเลยค่ะสั่งซื้อข้าวและน้ำเลี้ยงผู้ต้องขังที่อยู่ร่วมกันสิบชุด
อืม
เลี้ยงเลยทันทีที่ไปถึงหลังจากนั้นนะคะตำรวจก็เบิกตัวคุณนายดาวมาสอบปากคำเพิ่มเติมโดยมีทนายความอยู่ด้วยแล้วก็ใส่กุญแจมือตลอดเวลาที่สอบสวนเลยค่ะเจ้าตัวยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันความบริสุทธิ์บอกว่าจะสู้คดีจะแฉคนที่อยู่เบื้องหลังและที่สำคัญยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
เดี๋ยวให้เสร็จภารกิจตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันได้นะคะ เดี๋ยวตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะให้แถลงข่าวค่ะร้านกาแฟหรือที่ไหนก็ได้นะคะ
เห็นว่าเมื่อเช้า ผู้ต้องหา เมื่อเมื่อเช้าตอนเดินทางถึงนี่เป็นยังไงบ้าง
ยังยังยังไม่ได้ทราบอะไรค่ะตอนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เดี๋ยวประกันตัวไหม ประกันตัวป่ะครับ
ค่ะประกันค่ะประกันแน่นอน
นี่ค่ะก็คือผู้สื่อข่าวบอกว่าไม่ได้มีท่าทีสลดอะไรนะคะยังคงยิ้มแย้มพูดจาฉะฉานเหมือนเดิมบรรดาผู้เสียหายมายื่นคัดค้านการประกันตัวนะคะเห็นบอกว่าโดนหลอกนับร้อยคนแล้วแต่ก็ไม่กล้ามาเปิดเผยตัวกันครบเพราะว่าโดนข่มขู่ด้วยค่ะ